สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ game จากสนุกเพลย์ทาวน์นั่นก็คือ Airport สนามบินหรรษานะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ในนอกสนามบินตรงนี้ครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับให้ผู้เล่นได้พัฒนา รันเวย์ในการรับส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วคราวนี้ครับผู้เล่นจะต้องจัดการอะไรบ้างกับ game นี้ครับนั่นก็คือผู้เล่นจะต้องทำการจ้างเครื่องบินเขาเรียกไม่ใช่จ้างครับเขาเรียกว่าเช่าเครื่องบินครับเช่าเครื่องบินเพื่อมารับส่งผู้โดยสารที่อยู่ในรันเวย์นี้นะครับ แล้ว นอกจากเพียงแค่รับส่งผู้โดยสารครับยังมีงานบริการอื่นๆอีกมากมายที่ผู้เล่นจะได้รับทั้ง เงินแล้วก็ค่า EXP ที่สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบปั๊มทั้งเงินแล้วก็ EXP คราวนี้เรามาดูกันว่ามีอาคารบริการอะไรบ้างที่แบบว่า ผู้เล่นทำอะไรได้บ้าง มาลองดูกันทีละอย่างเลยนะครับ อย่างแรกก็คือถนนกับรันเวย์อย่างที่กล่าวไปแล้วครับเป็นสำหรับพื้นที่ให้เครื่องบินลงจอดนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยครับก็จะ รับหน้าที่ในการส่งผู้โดยสารนะครับ หากไม่มีถนนนะครับผู้เล่นก็ไม่สามารถส่งผู้โดยสารได้ ตอนแรกนี่เขาจะให้รันเวย์มาเพียงแค่ที่เดียวก่อนนะครับ แล้วผู้เล่นก็สามารถที่จะเพิ่มรันเวย์ได้ ละต่อไปก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันครับ ดูภาพชัดๆนะครับ ปั๊มน้ำมันตัวนี้ทำอะไรได้ครับ เมื่อเวลาที่ผู้เล่นนำเครื่องบินลงมาจอดเนี่ยครับ ผู้เล่นสามารถที่จะเติมน้ำมันเพื่อ สับเพิ่ม EXP แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอครับ ยังมี อู่ซ่อมครับ อู่ซ่อมเครื่องบินที่สามารถซ่อมแซมเครื่องบินในขณะที่เครื่องบินลงจอดได้อยู่เพื่อรับทั้งเงินและก็ EXP เพิ่มขึ้น นี่มีทั้งสองหอนะครับที่จะได้ทั้งเงินและก็ EXP ยังมีอะไรอีกบ้างไหมครับที่สามารถได้รับทั้งเงิน หรือ EXP ป้ายโฆษณาเนี่ยครับ ป้ายโฆษณานอกเหนือจากจะเพิ่มความสวยงามให้กับ สนามบินของเราครับ ยังสามารถได้รับเงินจำนวนเงินค่าโฆษณาจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ โดยจะได้รับทุกๆ 22 ชั่วโมง แล้วก็นี่หอควบคุมลมครับ หอควบคุมลมนี่จะทำหน้าที่ในการขับไล่เมฆที่เกาะอยู่ในรันเวย์นะครับทำให้เครื่องบินสามารถลงจอดได้ และยังได้รับค่าประสบการณ์ด้วยครับ ยิ่งถ้าเกิดสร้างหอควบคุมลมไว้ในแต่ละรันเวย์เนี่ยครับก็สามารถที่จะ จัดการลมได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อไปคราวนี้มาจบตรงที่หอ อู่ต่างๆนะครับ คราวนี้มาเป็นต่อที่เรดาร์ครับความสามารถของเรดาร์นี่ทำอะไรได้บ้างครับ ความสามารถของเรดาร์ก็คือการลดเวลาการเดินทางนั่นเองครับ เมื่อผู้เล่นเช่าเครื่องบินเลเวลสูงๆเนี่ยครับก็ย่อมต้องใช้เวลาในการลงรันเวย์ที่ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะสักประมาณ 1 ชั่วโมงหรือไปเป็นวันเลยครับ หากผู้เล่นมีหอตัวนี้ครับ จะสามารถลดเวลาในการเดินทางได้ตั้งแต่ 15 นาที 1 ชั่วโมง หรือนำเครื่องลงจอดเดี๋ยวนี้เลยก็สามารถทำได้ แล้วต่อไปอันนี้เป็นหออะไรครับ หอควบเขาเรียกว่าหอควบคุมนะครับ เป็นหอที่เอาไว้สำหรับในการเพิ่มสัญญาณวิทยุที่อยู่ตรงนี้นะครับ หอเพิ่มสัญญาณวิทยุ แล้วสัญญาณวิทยุนี่เขาเอาไว้ทำอะไรได้ครับ สัญญาณวิทยุเนี่ยครับเขาเอาไว้สำหรับในการเพิ่มรันเวย์สนามบินนั่นเองครับ หากไม่มีสัญญาณวิทยุเพียงพอก็ไม่สามารถเพิ่มรันเวย์สนามบินได้ นอกจากที่จะมีหอที่แบบว่าจะต้องติดตั้งตามรันเวย์ต่างๆครับ ก็ยังมีหอควบคุมมือถือเคลื่อนที่ หอควบคุมมือถือเคลื่อนที่ก็จะสามารถเพิ่ม รันเวย์ได้อีกนะครับ เขาเรียกว่าเพิ่มสัญญาณมือถือเพิ่มสัญญาณ วิทยุครับเพื่อที่จะเพิ่ม รันเวย์ได้ โดยข้อดีของหอควบคุมเคลื่อนที่เนี่ยครับสามารถวางไว้ตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับ ตามที่คุณต้องการ จบแล้วใช่ไหม ยังไม่จบนะครับ เพราะว่านอกจากนี้ครับผู้เล่นยังสามารถที่จะจ้างผู้จัดการ เพื่อที่จะขอรับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นต่างๆ อย่างเช่น ถ้าจ้างรันเวย์ก็จะได้เพิ่มรายได้ 10% เพิ่มประสบการณ์ 10% และลดเวลาในการเดินทาง 10% เฉพาะรันเวย์นั้นด้วยนะครับ ผู้เล่นสามารถที่จะจ้างผู้จัดการได้ 1 คนต่อ 1 หอนะครับ 1 อาคาร ส่วน หอเรดาร์ครับก็จะช่วยลดเวลาในการเดินทางเครื่องบินลดลงไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว หรือไม่ก็จะเป็นพวกอู่ซ่อมอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผู้จัดการโรงซ่อมก็จะเพิ่มประสบการณ์เป็น 2 เท่าเลยทีเดียวครับ เมื่อทำการซ่อม ยังไม่จบ โอ้ ผมพลาดไปได้ยังไงครับ โรงเก็บเครื่องบินนะครับ โรงเก็บเครื่องบินนี่ทำอะไรได้ โรงเก็บเครื่องบินเนี่ยครับผู้เล่นจะสามารถซื้อเช่าเครื่องบินส่วนตัวได้นะครับ โดยการเช่าเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยครับก็จะสามารถประหยัดต้นทุนในการจ้างได้ถึง 50% แถมยังสามารถเปลี่ยนสีใหม่ได้ตามที่ต้องการ และถ้าเกิดว่าถ้าจ้างผู้จัดการล่ะครับ
อะไรเงี้ยไม่รู้ว่า
ถ้าจ้างผู้จัดการ ก็จะสามารถอนุญาตให้คุณซื้อเครื่องบินมาเก็บในโรงเก็บได้เลยครับทำให้ผู้เล่นมีเครื่องบินส่วนตัวในการใช้งานได้ โอ้ วิเศษไปเลย พวกคุณเห็นผู้เล่นทุกท่านเห็นไอ้พวกนี้ไหมครับ ต้นไม้อะไรพวกนี้มาจากไหนนะครับ ก็มาจากการสร้างภูมิทัศน์ละครับ ภูมิทัศน์นะครับผู้เล่นจะสามารถปรับปรุงเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงาม แล้วก็เพิ่มจำนวนผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ มีต้นไม้ทั้งก้อนหินสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผู้เล่นถ้ามีเงินเหลือเฟือก็สามารถซื้อมาตกแต่งก็ได้นะครับ ปัก โป๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาในส่วนนอกสนามก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในสนามอย่างเช่นใน ท่าอากาศยานแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ